สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำ Left four Dead เป็น Left four Dead แบบไม่มีแรงโน้มถ่วงนะครับ วิธีการก็ไปที่ Shift Tab นะครับ กด Shift Tab แล้วก็ไปที่ Workshop นะครับ ก็ให้ไปค้นคำว่า Admin นะครับ เราจะใช้ Admin Mod นะครับ ค้นคำว่า Admin มาก็จะมี สอง อันนะครับ แล้วก็เลือก admin system ก่อนนะครับ ก็กด Subscribe แล้วก็กลับไปที่ admin menu นะครับ แล้วก็กด subscribe เหมือนกัน แต่ก่อนที่จะข้ามไปก็ให้เราลากลงมาข้างล่างนิดนึง เราต้องทำต่อตรงนี้ครับ copy by i show menu menu นะครับ ตัวนี้ copy ไปเลยครับ จากนั้นค่อยปิด แล้วทีนี้ก็ไปเรียก console โดยการกดตัวหนอน แป้นพิมพ์ตัวหนอนนะครับ ที่อยู่ด้านซ้ายตัวที่ สอง นับลงนะครับ แล้วก็วางที่เราก๊อปเมื่อกี้ลงไป แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เข้าเกมครับ ตัวนี้จะใช้งานได้กับ Single Player และก็กับ Host หรือกับห้องที่เราสร้างขึ้นมา แล้วก็ตั้งค่าเป็น Local Server นะครับ ถึงจะใช้งานได้ วิธีการทำงานก็คือการใช้คำสั่ง admin เพื่อที่จะให้เปิดการใช้งานแบบไม่มีโน้มถ่วง ไม่มีแรงโน้มถ่วง แต่ว่าจะต้องทำคือจะต้องเรียกใช้งานทุกครั้งที่โหลด map นะครับ ไม่งั้นก็จะกลายเป็นแบบปกติ ก็คือแบบโลกธรรมดาไม่มีแรงแบบแรงโน้มถ่วงธรรมดาของโลก พอมาถึงหน้านี้ก็รอสักพักหรือจะกดเลยก็ได้ครับว่า ไอ หกสิบห้า ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับก็คือ
There's been a change of plans.
ไปที่ I นะครับ เรียกเมนูขึ้นมา แล้วก็ไปที่ หก คือ Siwa Command นะครับ
I trust you. You look like a man who knows his donuts.
จากนั้นก็ไปที่ ห้า Low Gravity On อันนี้ก็แค่นี้เลยครับ ก็ทีนี้เราก็กระโดดดูครับ ตอนนี้เราก็บินได้แล้วครับ เพราะว่าแรงโน้มถ่วงไม่มี ทีนี้ถ้าเราจะปิดแรงโน้มถ่วงก็ไปที่ I แล้วก็ไปที่ หก คือ Siwa Command แล้วก็ไปที่ หก อีกทีหนึ่ง ก็คือ low gravity off แปลว่าปิด ปิดไร้แรงโน้มถ่วง ตอนนี้เราก็กระโดดไม่ได้ คือเหาะไม่ได้แล้วครับ ลอยลอยไม่ได้นะครับ ก็จำไว้นะครับก็คือทุกครั้งที่โหลด map จะต้องกดคำว่า I หก ห้า นะครับ แค่นี้เราก็ได้โลกที่ไร้แรงโน้มถ่วงเป็นที่เรียบร้อยครับ mod ที่ใช้ก็คือ admin mod นะครับ เป็น admin system และ admin menu นะครับสอง สอง สอง mod ตัวนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ